วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือแผนปฏิบัติการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งแบบบูรณาการจังหวัดชลบุรี กับดอกเตอร์ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายธเนศ หมั่นน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นางสาวฐิติลักษณ์ คำพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรินทร์ กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา และนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เพื่อสร้างเครือข่ายและสนับสนุนข้อมูลต่อการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดชลบุรีอย่างเป็นระบบ โดยมีคณะผู้บริหารกรมประมง และผู้บริหารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนาม